ไม่มีคำว่ายอมแพ้ แม้ตอนนี้จะไม่ชนะ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ แม้ตอนนี้จะมีน้ำตา หลังชนฟ้าไร้ทางออก ก็จะพังกำแพงออกไป วันพรุ่งนี้มีคำตอบ ปล่อยชีวิตดิ้นรนกันไป ความจนมันบีบบังคับให้เป็นเหล็กกล้าขาแข็ง ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นยังมีหูตาขาแขน เชื่อว่าไม่มีวันอดตายหากรู้จักอดจักทนรอ ความขยันไม่ฆ่าใครตายและกูจะทำให้ลูกดู บ้านเมืองก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพง แตกต่างกับค่าแรงมันถูกลงไปทุกที่ แต่กูก็ต้องทำงานถ้าหากไม่ทำก็อดตาย ครอบครัวที่บ้านจะอยู่อย่างไร กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิตจะตกอำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองอย่างไรก็ช่างมัน กูมันจนทำได้แค่นี้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกิน เศษสตังค์กูจับไม่มิน ครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รัก วันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อ แม้วันนี้จะ